เฮ้ยมามีเพื่อนเล่นแล้ว
โอ้ยผมเล่นกับทุกคนแหละส่วนมากผมถ้าใครไม่คุยด้วยกับผมก็ไม่คุยหรอก
ใช่ไหม
เพราะบางทีไปเจอถ้าไปเจอไอ้พวกที่แบบโอ้โห แบบยังไงแบบ
ปกตินี่เล่นบ่อยไหมฮะเนี่ยฮะ
ผมเล่นทุกวัน บางวันก็เล่นยาวจนถึงกลางคืนบางแล้วแต่บางวันก็อยู่ที่อารมณ์ด้วย
อ๋อ ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเล่นวันนี้เวลขึ้นแล้ว
ตอนนี้ผม ผมโทรศัพท์ไปรอบนึงก็ติดลบก็ลงมาพักก่อน
อันนี้คือเรากำลังติดตามใครสักคนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แล้วกดแยกก็ได้
อ๋อตามเขาไปก่อนผมอะ <coughs>
มาหอรายการเหมือนเดิมดีกว่า
เฮ้ยอะเฮ้ยอะ
ไอ้พวกชื่อกลุ่มเราติด top หนึ่งนะแต่ว่ามันมี top สองอยู่น่ากลัวสักหน่อยชื่อแล้วค่อนข้างน่าจะเป็นงานละ
คืออะไรครับ
แต่ มันเป็นชื่อของพวกที่มีตาเขาเรียกตาขั้นอะเยอะเยอะที่สุดแต่ละเกม
อ๋อ มียศอะไรประมาณนี้อ่ะ
ใช่มันไม่เกี่ยวมันเป็นคนที่แบบเก็บขั้นคือเล่นหลายวันแล้วไง
อ๋อเล่นมาเก่งแล้ว
แต่ละซีซั่น ครับมันเป็นขั้นแต่ละซีซั่นไง
อ๋อทีมเรานี่เก่งใช่ไหม
มันไม่เกี่ยวนะครับบางคนเขาจะให้การซื้อขั้นก็มีครับผมบางอย่าไปคิดว่าเออการแต่งตัวดีแล้วจะเล่นเก่งมันไม่ใช่ครับมันเติมได้ส่วนมาก
อ๋อ อ๋อ
ในการแข่งจริงๆเขาใช้โทรศัพท์แข่งใช่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบนเขาบนเขา อ้าวล่วงไปดี
คอมมาเล่นยากมันลากที่ลองใช้เมาส์ดูดิ ยิ่งคนยิงหัวเก่งๆโอ้โหโชว์แบบโคตรโคตรมีคนชอบมองอ่ะ ผม
อันนี้คือเกมแรกที่ผมเล่นกับหาเพื่อนไม่เจอนะผมไปเล่นอีกอะไรนะมันมันมีโหมดแบบไปคนเดียวใช่ไหมโซโล่เซเลอร์อะไรนะนะ
ใช่หมดจัดอันดับด้วยไง
ผม อ๋อ ผมอยากเล่นกับเพื่อนเนี่ยแหละผมอยากถามเขาว่ามันเล่นอะไรยังไง ผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกแล้วมีเพื่อนด้วยเออแจ๋วเว้ย
นะครับมันจะเป็นโหมดที่ว่ามีแต่คนเก่งเล่นเยอะเพราะว่าเป็นการวัดฝีมือกัน
อ๋อ ranking อะไรเงี้ย
จัดอันดับอ่ะมันจะเป็นการจัดอันดับแต่ละเอ่อซีซั่นไงประมาณซีซั่นละสองเดือนผมว่าจะเก็บ
อืม เฮ้ยนั่นคืออะไร
แล้วก็ top สามร้อยของประเทศไทยก็เป็น
อ๋อ
rank ที่เราสามร้อยคน
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยหมอกมันกำลังมาใช่ไหมนะนั่นคือถ้าเราโดนหมอกนี้เราตายใช่ไหม
ตายตายครับต้องต้องอย่าให้หมอกโดนพยายามอย่าให้หมอกโดนเล่นได้หมอกโดนไม่เป็นไร
อ๋อ แล้วเราต้องไปไหนเนี่ย อะไรนะครับ วิ่ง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 
น่ากลัวจะมีมีคนจริงๆอยู่อะ top หนึ่งพวก top ที่ขึ้นชื่ออยู่
อืม ปึ๊บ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 เคยเล่น
ไม่เป็นไร
เคยเคยเล่นเกมยูริไหมฮะ
ยูริอ่ะกับคอมใช่ป่ะ
ในคอม
เนี่ยมันเป็นซีซั่น
อะไรนะฮะเมื่อกี้
ก่อน
ฮะ
เกมยูริเป็นเกมสร้างสรรค์ใช่ปะ
ใช่ครับใช่ใช่
เคยเล่นบ่อยเมื่อก่อนตอนเล่นเคาน์เตอร์มาใหม่ๆแล้วก็โยกังครบสอง
อ๋อ อ๋อแสดงว่าอายุนี่ก็ไม่ต่ำกว่าเลขสามแล้วผมว่าเนี่ย
ใช่ใช่ถูกต้อง
แจ๋ว
แต่ใจมันรักใจมันรักไงได้ ติดเกมตั้งแต่เด็กนู่นเรื่องเกม นี่แหละเป็นสาเหตุที่เด็กไทยติดแชมป์โลกเพราะอะไรเรื่องเกมประเทศไทยไม่แพ้ใครแน่นอนเด็กไทยอะ
เฮ้ยอะสุดยอด
ไทยเป็นแชมป์โลกทั้งเกม
<laughs>
Free Fire และ พับจี ด้วยตอนเนี้ยเพิ่งไม่กี่วันเนี่ยเป็นแชมป์โลก
อ๋อแสดง
ที่อ่า
แสดงนี่คือ
ถ้าในชื่อประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นชื่อของอีวอนแต่เป็นในการแข่งอ่ะมันใช้ไม่ได้เพราะว่า
เออยิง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 
ก็จะเปลี่ยนชื่อ
ยิง ยิงเอ้าเข้าหัวครับผมดอกนี้เอ้ยเอ้ยเจ๋ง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  เสียงปืนใครเนี่ย
ผมผมยิงตัวข้างบน
ใช่ไหม เฮ้ยตอนนี้เกมนี้เราจะได้เป็นแชมป์ไหมเนี่ย
พยายามพยายาม
ก็ดีเนาะถ้าบอกมันมีเพื่อนคุยอะ
การเป็นแชมป์เสมอไปหรอกครับผมมันแล้วแต่บางทีเราจังหวะเราไม่ดีบ้าง พื้นที่เราไม่ดีพอ
ปัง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 
บางทีคนที่เขาเล่นอะเขาเขาลื่นกว่าเราอีกอะไรหลายเรื่องผมผม ผมบางทีจะตอบ
เฮ้ย เฮ้ยนี่น่าจะคน ไอ้นี่น่าจะคน เฮ้ยไอ้นี่น่าจะคนบนเนินอ่ะบนเนินนะครับ
ดูจากการยิงแล้วถ้ายิงเลือดโคตรเจ็บเลยอะ
โอ้ผมโดนผมโดนผมโดนผมแย่ผมแย่ ผมแย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตายผมตายแล้ว โอ้
มันมันคือมัน delay อยู่พักหนึ่งโทรศัพท์มันอยู่ที่ว่าของเขามันเป็นระบบ iPhone หรือเปล่า
อื
Android มันจะช้ากว่าหนึ่งวินาที
ม เฮ้ยเอาแล้วเราจะเล่นด้วยกันได้อีกไหมได้ไหมเนี่ยเราต้องทำไงนะ
ก็เชิญไงครับผมเข้าไปในเพื่อนอ่ะ
อ๋อโอเคครับผม ก็จบไปครับเกมแรกนะครับสำหรับ Free Fire ลองมาเล่นดูนะฮะไม่รู้เป็นไงกันนะฮะก็มาฝึกๆลองลองเล่นดูกันนะครับ อ่าฝากด้วยละกันครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วย MyDUMMy ฮะเดี๋ยววันหลังมาเล่นอีกที ไว้เจอกันครับวันนี้ไปละบาย